สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ก็นำไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่มาให้ชมนะครับ เนี่ย พระหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับ ไก่หางพวง เป็นเป็นพระที่มีราคาแพงที่สุดในบรรดาไก่ไก่หางพวงทั้งหลาย นะครับ ส่วนพิมพ์อื่นนั้นผมจะไม่ขอพูดเพราะเสียเวลา เอาเป็นว่าพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยดูจากตรงนี้นี่นะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเดเด เอ็นเอ็นมาหางเนี่ยจะเอ็นมาทั้งทั้งทั้งขวามือเล็กน้อยนะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่ และ สังเกตยังไงนี่ไม่มีรอยเนื้อเกินตรงนี้ครับ ถ้าไม่มีรอยเนื้อเกินตรงนี้เป็นนูนๆใต้ปากไก่นี่ด้านล่างนี่ นะครับถ้าไม่มีแสดงว่าเป็นพิมพ์ใหญ่แต่ถ้ามีนูนๆขึ้นมาเล็กน้อยเป็นพิมพ์เล็กแค่นั้นเองวิธีการแยกแยะ นะแยกแยะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับไก่หางพวงพิมพ์ใหญ่ นะมีความสวยงามมากมีเสน่ห์นะครับ พุทธคุณเนี่ยหรือว่าวิธีการสร้างเนี่ย เอฟ ซี คงมีความรู้แล้วแหละ เพียงอยู่คลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะเอาพระที่ สวยๆงามๆแท้ๆมาให้ชมเท่านั้นพวกเราจะได้ มีความรู้เกี่ยวกับผิวพระเป็นยังไงลักษณะธรรมชาติเป็นยังไง ก็จะได้ไปหาพระเก็บได้ถูกต้องนะครับ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับไม่มีรอยเนื้อเกินใต้ปากไก่ลงมาใกล้ๆเท้าตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพิมพ์ใหญ่ จะต้องดูอย่างนี้เลยครับ อันนี้จะไม่มีรอยเนื้อปาดเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการกด ใช้นิ้ว ชี้หรือว่านิ้วหัวแม่มือนะครับกดกดลงไปก็จะมีความแตกต่างคือจะมีการยุบมีลายมือประมาณนี้แต่ถ้า มีรอยปาดบนลงล่างมาเนี่ยก็ จะเป็นรอยเส้นๆอย่างคลิปที่แล้วๆมานะครับ นะนี้ก็เป็น ไก่หางพวงยอดฮิตนะครับราคาเป็นล้านเลยนะครับ ไก่หางพวงนี่ราคาเป็นล้านเลยยอดฮิตนะครับหายากหลายคนก็บอกหายาก นะอันนี้แล้วแต่บุญวาสนาว่าใครจะไปเจอนะครับผิวพรรณลักษณะธรรมชาติต้องเป็นเช่นนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อปานขี่ไก่ แล้วก็ขี่ไก่หางพวงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้ เอาพระดีๆแท้ๆงามๆ เอามาให้ เอฟ ซี ของผมชมว่า หน้าตาเป็นยังไงนะครับวิธีสังเกตพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ผิวพรรณยังไงอะไรแบบนี้นะครับสำหรับรายละเอียดให้ไปชมคลิปที่สามร้อยสิบเอ็ดนะครับ จะบอก รายละเอียดต่างๆเพราะฉะนั้นคลิปหลังๆมาเนี่ยผมจะให้ดูผิวพรรณของพระแล้วก็ชี้จุด พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเฉยๆจะไม่มีบรรยายอะไรมากมาย สำหรับคลิปนี้อยากให้ เอฟ ซี ได้ชมและจดจำไป นะจดจำผิวพรรณไปลักษณะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ก็จะได้ไปหาพระได้ถูกต้อง ขอให้ เอฟ ซี โชคดีสวัสดีครับ